วันนี้ จะได้พูดกันถึง หัวข้อ ปาฏิโมกข์ ต่อ จากครั้งที่แล้วมา หลังที่ได้หยุดไปเสียนาน มี ความประสงค์ จะให้ จำกันได้ง่ายๆจึงได้ผูกเป็นหัวข้อ แบบคำกลอน หัวข้อเป็นกลอน เนื้อเรื่องก็เป็น ใจความสำคัญของธรรมะ เราก็เลยเรียกว่า หัวข้อธรรมปาฏิโมกข์ คู่กันกับวินัยปาฏิโมกข์ ข้อแรกไม้อิงสามขา ถัดมาศาสตราสามอัน โจรฉกรรจ์สามก๊ก ป่ารกสามดง เวียนวงสามวน ทุกทน สามโลก เขาโคกสามเนิน ทางห้ามเดินสองแพร่ง มดแมลงห้าตัว นี่ก็พูดกันมาแล้ว ที่ต่อไปก็ถึงเรื่อง มาร ที่น่ากลัว ห้าตน ท่านต้องสังเกตดู ให้เห็นว่ามันเป็นหัวข้อของธรรมะ อย่างไร ในเรื่องของธรรมะทั้งหมดเมื่อแบ่งเป็น หลักที่สำคัญสำคัญ มันก็จะได้ อย่างที่ เราเก็บขึ้นมานี้ นั้นถ้าเข้าใจได้ทั้งหมดนี้ก็คือเข้าใจธรรมะ ทั้งหมด แล้วก็เอาไป เชื่อมโยงกันเอง มันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมะที่สมบูรณ์ แล้วก็ต้องการให้ ใช้เป็นหลัก สำหรับปฏิบัติ ด้วย หมายความว่าทั้งหมดนี้ต้องรู้ ถึงขนาดที่เอาไปปฏิบัติได้ ที่นี่มาถึงหัวข้อที่ว่ามารน่ากลัว ห้าตน จะรู้จักมาร กันเป็น ข้อแรก เราจะรู้จัก ฆ่ามาร หรือ ป้องกันไม่ให้เกิดมาร ได้อย่างไรเป็นข้อที่สอง เราพูดกันถึงข้อแรกเรื่อง มารทั้งห้าซะก่อน เป็นคำโบราณโบราณ ผมยังไม่เคยพบ จากพระพุทธภาษิตโดยตรงแต่มีในหนังสือ ต่างๆมากที่สุด แล้วท่านก็กล่าวไว้ดี เราก็รับเอามาศึกษา ไอ้มารห้าตัวนี่ก็เรียงลำดับไม่ค่อยเหมือนกันหนังสือบางเล่ม ก็เรียงลำดับไปอย่างบางเล่มก็เรียงลำดับไปอย่าง ที่เราก็เรียงเอาตามที่เราเห็นว่าดีที่สุด ก็เริ่มด้วย กิเลสมาร แล้วก็ขันธมาร แล้วมัจจุมาร อภิสังขารมาร เทวปุตตมาร ข้อที่หนึ่ง เรียกว่า กิเลสมาร นี่มันชัดอยู่แล้ว คำว่ามารนั่น ตัวหนังสือแปลว่าผู้ฆ่า ผู้ฆ่าให้ตาย ถ้าเป็นเรื่องภาษาคนปุคลาธิสถานก็ฆ่าคนให้ตาย มารฆ่าคนให้ตาย ถ้าเป็นเรื่อง ภาษาธรรม หรือธรรมาธิสถาน ก็ฆ่าความดี ฆ่าความสำเร็จ มันก็ยังอยู่ในความหมายที่ว่า ทำลายหรือทำให้ตายเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ท่านระบุชัดลงไปว่ากิเลสมารกิเลสเป็นมาร ก็คือกิเลส ได้แก่โลภะโทสะโมหะ โดยหลักใหญ่ โดยประธานแจกลูกออกไปเท่าไรก็ได้ กิเลสนี่แจกลูกได้มากถ้าใจความมันสรุปได้เป็นสามกลุ่ม กลุ่มโลภะ ราคะเป็นต้น นี่ก็คือจะจับไว้ยึดไว้ถือไว้เอาไว้เอาเข้ามาลากเข้ามา ทีนี้กลุ่มที่สองโทสะหรือโกธะ นี่ไม่ชอบโกรธ ผลักออกไปหรือทำลายเสีย นี่กลุ่มที่สามโมหะ หลงไม่รู้ชัด มันก็ได้แต่สงสัย วิตกกังวล มีอาการเหมือนกับว่าวนเวียนอยู่รอบๆ นี่เป็นหลักที่จะรู้จักกิเลส ที่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะ หรือราคะโทสะโมหะ ตัวที่หนึ่งเอาก็มากอดรัดไว้ ตัวที่สอง ผลักออกไปหรือทำลายเสียให้ตาย ตัวที่สามมันไม่แน่มันสงสัยอยู่มันก็เลยเวียนอยู่รอบๆวัตถุ ที่เป็นที่ตั้งแห่งความ หลงไหล